มาครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาทดสอบ Honda Accord e:HEV Minorchange 2025 กันนะครับ วันนี้เราได้เกรดตัวท็อป RS นะ ต้องบอกว่าราคาค่าตัวถูกลงไป 70,000 บาท ตอนนี้เหลือเพียง 1,729,000 บาทเท่านั้นที่สำคัญใส่มาให้แล้วครับ กับระบบ Blind Spot แจ้งเตือนจุดอับสายตา แล้วก็ใส่ในเรื่องของแจ้งเตือนขณะถอยหลังมาให้ ซึ่งใส่มาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยมีการแต่งหน้าทาปากใหม่ หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย มันเปลี่ยนใหม่ตรงไหนเดี๋ยวพาไปชมครับ สำหรับ Honda Accord e:HEV Minorchange 2025 นะครับ ก็มีขาย 3 รุ่นย่อยเหมือนเดิมนะ แต่ราคาเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยรุ่นเริ่มต้นเกรด E เนี่ยราคาเหลือเพียง 1,479,000 บาท ก็ถูกลงไปจากเดิมเนี่ย 50,000 บาทนะครับ เกรด EL ราคาเหลือเพียง 1,599,000 บาทนะครับ ก็ถูกลงไปจากเดิมเนี่ย 70,000 บาทนะครับ ตัวท็อปยังเป็นเกรด RS นะครับ 1,729,000 บาท ถูกลงไปจากเดิม 70,000 บาท แล้วก็มีการปรับเพิ่มออปชันนะครับ แล้วก็มีการแต่งหน้าทาปากใหม่ เปลี่ยนตรงไหนอะอย่างตัวนี้เป็นเกรด RS โอเคละเกรด RS ก็จะมีชุดแต่งของดำรอบคันติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มีแบต RS นะครับ แปะเอาไว้ที่ ตัวกระจังหน้าใช่ไหมแต่คันที่เราถ่ายเนี่ยมันเป็นสีดำเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นชุดแต่ง RS รอบคันที่มันเป็นสีดำเพิ่มเติมขึ้นมา เดี๋ยวจะพาให้ดูว่าชุดแต่งมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่จุดที่เพิ่มเติมแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปหลายคนอาจจะบอกว่ามันเปลี่ยนตรงไหนวะอ่ะเดี๋ยวพาชมนะทาง Honda เนี่ยเขาก็บอกเองนะว่ามันสวยเหมือนเดิมนะครับ แม้ว่าจะเปลี่ยนแล้วนะอ่ะจุดหลักๆที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือตัวชุด โคมไฟหน้าตัวนี้นะของเดิมเนี่ยชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยชิ้นตรงนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ แต่อย่างที่บอกไปว่าคันที่เรารีวิวเนี่ยมันเป็นสีดำไงเพื่อนๆ มันก็เลยไม่เห็นความแตกต่างนะครับ แต่ว่าเกรดอื่นๆนะเกรด E เกรด EL หรือว่าสีรถถังอื่นเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตอนที่เปิดตัวในงาน Big Motor Sale เนี่ยหลายคนก็เจาะเข้าไปที่ตรงนี้นะ มันเป็นการเอาชิ้นเดิมเนี่ยเพื่อนๆ มาพ่นสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ความเนียนความละเอียดเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเอาแล้วกันนะ มันก็จะไม่กิฟเท่ากับสีตัวถังภายนอกเพื่อนๆดูดิชิ้นพลาสติกตรงเนี้ยนะครับ มันจะเหลื่อมกันนิดนึงนะ อันนี้เป็นสีดำนะครับ สีขาวเนี่ยเห็นชัดเลย ก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยถ้ามองไกลๆอ่ะมันก็เนียนตา แต่ถ้าเข้ามาจับจริง ๆ มาดูจริงๆอ่ะ ไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ แต่ถามว่ามองไกลๆสวยขึ้นไหม สวยขึ้น อันนี้ไม่เถียง จุดที่ 2 ครับ นี่มุมไฟนะครับ ของเดิมเนี่ยเหลี่ยมตรงเนี้ยนะครับ ที่มุมด้านข้างมันเป็นตำแหน่งของไฟเลี้ยวใช่ไหมของเดิมเนี่ยจะเป็นเหลื่อมส้มตรงกรอบไฟด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นสีส้มเป็นแถบสีส้ม แต่ว่า ในโฉม Minorchange 2025 เนี่ยก็จะเป็นสีใสแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีรมดำซึ่งใส่มาให้แบบนี้ในทุกรุ่นย่อยเลย โอเค มองด้านหน้าไฟหน้ามันก็จะดูแบบสง่างามขึ้น ดูมีมิติขึ้น เพราะว่ากรอบที่เป็นสีส้มๆ มันก็ดูแบบเชยนิดนึงนะ ดูโบราณแต่ครั้งนี้เป็นสีใสแล้วก็สีรมดำมันก็ดูเท่ขึ้น ซึ่งสีตัวถังของ Honda Accord e:HEV Minorchange 2025 นะครับ ก็จะมีขายด้วยกันเนี่ยสีสีด้วยกันนะ มีสีดำ สีขาว สีเงิน แล้วก็สีเทา โดยการตกแต่งครั้งนี้นะครับ ชายสเกิร์ตด้านล่างนะครับ จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชายสเกิร์ตด้านล่างทั้งหมดเลยนะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีดำแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้ว แต่ว่าคันที่เราถ่ายเนี่ยมันเป็นสีดำเพื่อนๆก็อาจจะมองไม่เห็นความแตกต่างเดี๋ยวขึ้น insert รุ่นย่อยอื่นๆที่เป็นสีอื่นให้ดูพอเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยสวยขึ้น แล้วก็ในเกรด RS นะครับ ตัวช่องดักลมตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็นสีดำของเดิมเนี่ยจะเป็นสีเงิน มันดูไม่ซิ่ง ดูไม่สปอร์ตนะครับ เกรด RS ก็ใส่มาให้เป็นสีดำแทน หลายคนอาจจะไม่รู้นะ จริงๆเนี่ยล้อเนี่ยเกรด EL กับเกรด RS เนี่ยลายเดียวกันเลย สีเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเกรด RS นะครับ ตัวสีดำเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน เกรด EL เนี่ยจะเป็นดำเงาต่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะ ชายล่างสเกิร์ตทั้งหมดเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ไฮไลท์เลยนะครับ นี่ไม่มีแล้ว Lane Watch แป้นดุนที่ออกมายื่นๆ ไม่มีแล้ว Lane Watch นะครับ มี Blind Spot มาให้แทนนะครับ ตัว Blind Spot นี้นะครับ ก็จะเป็นการทำงานของตัวชุดเรดาร์ที่ฝังอยู่ด้านในตัวกันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นการสกรีนนะครับ เป็นคลื่นเรดาร์ว่าเอ้ย มีรถอยู่ในมุมอับสายตาหรือเปล่านะครับ นอกเหนือจากการแจ้งเตือนที่กระจกแล้วเนี่ย หากคุณเปลี่ยนเลนโดยการเปิดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วตัวรถมัน detect ว่าเฮ้ยมันอยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย ตัวการแจ้งเตือนเนี่ยก็จะมีกระพริบนะครับ แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนด้วย ไม่ใช่แค่ขึ้นโชว์ที่กระจกอย่างเดียวนะ มีเสียงเตือนด้วย ก็ถือว่าใส่มาให้แล้ว แล้วใส่มาก็โอเค full function นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ใครที่คิดถึง Honda Lane Watch ก็ไม่มีแล้วนะเพื่อนๆ เป็น Blind Spot แทนนะครับ แล้วก็ใน Honda Accord e:HEV 2025 เนี่ยก็มีในเรื่องของกล้องมองภาพรอบคันมาให้นะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลัง แต่รู้สึกว่าเกรด E เริ่มต้นเนี่ยจะไม่ได้กล้องรอบคัน แล้วก็ไม่ได้เซ็นเซอร์หน้าหลังตรงนี้นะครับ เกรด EL แล้วก็เกรด RS ขึ้นไปถึงจะได้นะครับ แต่ว่า Blind Spot เนี่ยให้มาตั้งแต่เกรด E เลย หลังคานะครับก็จะเป็นตัวซันรูฟนะเกรด RS นะครับ แล้วก็การตกแต่งขอบกระจกยังเป็นโครเมียมอยู่นะ ก็ตามสไตล์รถหรูนะครับก็ จะตกแต่งด้วยเส้นสายที่เป็นโครเมียม แล้วก็หลังคาจะเป็นแบบท้ายลาดสไตล์แบบ fastback มีความโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ชุดแต่ง RS เนี่ยก็จะมีนี่เลยนะ มี ducktail ตัวนี้นะครับ สีดำถ้าเป็นตัวถังสีขาวเนี่ยจะเห็นชัดว่าของแต่งสีดำที่เป็นเกรด RS มีอะไรบ้างนะครับ แต่พอเป็นสีดำปุ๊บมันกลืนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ชายล่างกันชนนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เหมือนกันทุกรุ่นย่อยที่อัปเกรดขึ้นมา แล้วก็มีโลโก้แบต RS บ่งบอกความเป็นตัวท็อปนะครับ สิ่งที่น่าเสียดายในเกรด RS แล้วผมมองว่าเฮ้ย Honda เปิด Minorchange มาทั้งทีทำไมไม่เอา feedback หรือว่าข้อจำกัดอะไรต่างๆ ก่อนหน้านี้ไปอัปเกรดขึ้นมานอกเหนือจากการที่ปรับชายล่าง ปรับมุมไฟเป็นสีใสสีรมดำอะไรเงี้ย จริงๆ เกรด RS เนี่ยควรจะมีการปรับเซตนะครับ ปรับจูนระบบช่วงล่างให้มันเฉพาะเกรด RS นะครับ รวมถึงตัวพวงมาลัยเพื่อนๆนึกออกไหมเพราะว่าเกรด RS หรือว่าเกรดเริ่มต้นทุกอย่างระบบช่วงล่างพวงมาลัยทุกอย่างเท่ากันเหมือนกันหมดนะไม่ได้มีความแตกต่าง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมมองว่าจริงๆ Honda น่าจะมีการปรับเซตสักหน่อยนะ น่าจะดีขึ้น ส่วนในรุ่นเริ่มต้นนะครับในเกรด E เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสีล้อใหม่นะล้อเนี่ยเป็นลายเดิมขนาด 17 นิ้วนะของเดิมเป็นสีเงินนะครับครั้งนี้เปลี่ยนเป็นสี gloss black นะก็เป็นสีดำก็ต้องบอกว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยในทุกเกรดทุกรุ่นย่อยเนี่ยมีความใกล้เคียงกันหมดเลย อ่ะเดินทางกับนักเคนเกียร์อัพเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนมากับผมก็พี่เคนขับก่อนนะครับ ก็อาศัยตรงนี้มานั่งตอนหลังให้ดูนะครับ เพราะว่าใน Honda Accord เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถระดับผู้บริหารใช่ไหมเขาใช้งานกันอาจจะมีคนขับรถอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆ เบาะที่นั่งแถวที่ 2 ของ Honda Accord เองเนี่ยก็เป็นรถซีดาน D segment ที่นั่งสบายกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าตัวรถก็เน้นออกแบบมาเพื่อนั่งสบายในแถวที่ 2 เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของฟีเจอร์ออปชันถ้าเอาไปเทียบกับคู่แข่งอะอย่าง Toyota Camry อย่างเงี้ยที่ Camry เองเนี่ยเขาก็จะมีจอตรงกลางใช่ไหมเนี่ยเวลาเปิดขึ้นมาก็จะสามารถที่จะแบบปรับเอนได้ปรับยกม่านด้านข้าง ยกม่านด้านหลังได้ แต่ว่าใน Honda Accord เองแม้ว่าจะเป็นโฉมที่ Minorchange มาแล้วนะครับ เห็นคู่แข่งว่าเขามีแล้ว แต่ Honda ก็ไม่ได้ใส่มาให้นะ ตรงที่พักแขนเนี่ยก็จะมีให้เป็นที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็การวางของที่พักแขนเนี่ยก็เป็นการวางแบบแปะไปกระเบาะแบบนี้เหมือนเดิม ไม่ได้มีเขี้ยวล็อกนะครับเนี่ยแปะไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวม่านด้านข้างก็ระบบแมนนวลแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ คือรายละเอียดแล้วก็ฟีเจอร์ ความสะดวกสบายตอนหลังเนี่ยไม่ได้มีการเพิ่มเติมเลย แม้ว่าจะเห็นแล้วว่าคู่แข่งเนี่ยเขามีอะไร นะครับ แต่ถามว่าโดยองค์รวมนะครับก็โอเคละถ้านั่งสบายก็สบายเหมือนเดิม แต่ว่าฟีเจอร์ที่จะช่วยเพิ่มความสบายเนี่ยไม่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะก็มีแอร์มีจุดเสียบ USB ที่เป็น Type C ให้ 2 ตำแหน่ง มีที่วางแก้วน้ำมีพนัก วางแขนนะครับ มีไฟที่เป็น LED เป็นแบบ ทัชสกรีนนะก็เอานิ้วจิ้มจิ้มนะครับ มีหลังคาที่เป็นซันรูฟนะครับ แล้วก็ตัวหลังคายาวมาถึงตอนหลัง แล้วก็มีม่านที่เป็นซันเชดไฟฟ้านะครับ แต่ว่าทาง Honda เองเนี่ยเขาก็บอกว่าในเรื่องของพื้นที่ตอนหลังแถวที่2เนี่ย เขากว้างกว่านะครับ Toyota Camry นะเขาว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ยพื้นที่ legroom นะครับเนี่ยมานั่งอันนี้ตำแหน่งที่พี่เคนก็ขับอยู่นะครับเนี่ยพื้นที่ legroom ค่อนข้างที่จะ เหลือเฟือมากๆนะกว้างมากๆ อันนี้ก็สามารถเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมานั่งพิมพ์งานนั่งไขว่ห้างยืดขาได้ สบายๆเลย แล้วก็ headroom นะครับตรงเนี้ยอาจจะดูชิดๆนิดนึงนะแต่ตรงเนี้ยก็มีการขุดเว้าในส่วนของเพดานด้านบนให้แล้วนะครับ เมื่อนั่งแบบพิงศีรษะลงไปอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เหลือประมาณ ฝ่ามือนึงนะครับ ก็นั่งได้ไม่ติดไม่ชิดไม่ชน แต่ว่ามันจะตีบๆลงมา เพราะว่าด้วยทรงรถด้านนอกเนี่ยหลังคาด้านท้ายเนี่ยมันจะมาในสไตล์แบบ fastback ก็คือท้ายจะลาดๆลงมานิดนึงนะเพื่อความเท่ความสวยงามความสปอร์ตนะครับแต่ว่าด้านในตรงเนี้ยก็จะมาขุดเว้าตัวหลังคาเพิ่มเอานะแต่ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้ไม่ชิดไม่ชนนะครับแต่ว่า legroom อันเนี้ยกว้างจริงไม่เถียงเลยนะครับแล้วก็ในตัวท็อปเกรด RS เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวไฟ Ambient Light ด้วยนะซึ่งมันจะปรับเฉดสีได้ต่างๆเนี่ยอย่างด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีชมพูสีน้ำเงินเนี่ยนะด้านท้ายก็เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดเครื่องเสียงลำโพงเกรด RS ก็จะได้เป็นลำโพง Bose 12 ตำแหน่งอันนี้ก็ถือว่าพรีเมียมก็ถือว่าเป็นชุดเครื่องเสียงลำโพงที่โอเคนะครับก็ หลักๆโดยองค์รวมก็จะประมาณนี้นะก็เป็นรถที่เน้นนั่งสบายเพียงแต่ว่าฟีเจอร์ออปชัน ในโฉม Minorchange ก็ไม่ได้ปรับมามากมายนักนะครับสำหรับความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารตอนหลัง เปลี่ยนมาขับให้พี่เคนเขาไปนั่งไลฟ์สดอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ feeling handling การขับเนี่ยก็ไม่น่าจะแตกต่างไปจากเดิมครั้งก่อนเปลี่ยนโฉมนะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยขุมพลังเครื่องยนต์ก็ยังเป็น เครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 2.0 ลิตรนะทำงานร่วมกับมอเตอร์เนี่ยมี 2 ตัวนะเป็นตัวปั่นไฟ 1 ตัว แล้วก็ตัวส่งกำลังขับเคลื่อนไปสู่ล้ออีก 1 ตัวนะครับกำลังรวมทำงานรวมกันแล้วเนี่ย 207 แรงม้า แล้วก็ แรงบิดเนี่ย 335 นิวตันเมตรนะครับ ส่งกำลังด้วยเกียร์ eCVT นะครับ แต่ว่าในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีการเคลม Eco Sticker ใหม่ เพราะว่า Accord e:HEV Minorchange 2025 เนี่ยมีการปรับจูนนะครับในส่วนของการปล่อยไอเสียให้ได้มาตรฐาน Euro 6 แล้วนะครับของเดิมเนี่ยเป็น Euro 4 นะครับซึ่งอัตราเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยตาม Eco Sticker ของเดิมเนี่ย 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ครั้งนี้ลดลงมาเหลือ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ลดลงไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นรถซีดานขนาดใหญ่ที่มีความประหยัดน้ำมันอยู่นะครับเพราะว่าอีกหนึ่งแบรนด์คู่แข่งเนี่ยอย่าง Toyota Camry เนี่ยเขายังไม่ได้ปรับ Minorchange ที่เป็น Euro 6 มาเหมือนกันนะถ้าปรับเนี่ยก็น่าจะมีอัตราเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใกล้เคียงกันนะครับ Accord ปรับมาก่อนนะครับแต่ถามว่าใช้งานจริงๆนะครับวิ่งจริงๆเนี่ยก็มันมีความประหยัดในตัวเองอยู่แล้วนะครับหลับหูหลับตาขับยังไงก็มี 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรอยู่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีทริป e:HEV ของ Honda นะได้ขับยาวๆข้ามจังหวัดกันเลยก็เดี๋ยวไปรอดูกันแล้วกันถ้าได้ Accord ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวทำในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันวิ่งทางไกลมาให้ดูอีกทีนะครับอันนี้เป็นการพาทดสอบพารีวิวสั้นๆซึ่งในเรื่องของ Feeling Handling ผมอาจจะไม่ได้มาเน้นเจาะลึกอะไรมากมายนะครับเพราะว่าวิ่งในเมืองด้วยแล้วก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างที่บอกไปว่า จุดหนึ่งที่ผมติดใจก็คือในเรื่องของ Feeling ระบบช่วงล่างทำไม Honda เขาไม่ได้ปรับตัว RS ให้มันเป็น RS สมชื่อนึกออกไหมเพื่อนๆนะครับในเมื่อคู่แข่งเขามี GR Sport ที่ setup ช่วงล่างมาเป็น GR Sport โดยเฉพาะแต่ว่าของ Honda ในเกรด RS โดยเฉพาะเนี่ยเรือธงซีดานอย่าง Honda Accord เกรด RS ก็ช่วงล่างเดียวกับเกรด E นะก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยฉะนั้นพอปรับราคาที่ถูกลงมาทุกรุ่นย่อยถ้าคุณไม่ต้องการของแต่งนะแล้วของแต่งเนี่ยชุดแต่งภายนอกเนี่ยดูผ่านๆถ้าคุณซื้อสีดำแทบจะเหมือนกันหมดเลยต่างกันก็แค่ตรงล้อลายล้อกับสีด้านกับสีเงาแค่นั้นเองนะครับ กลายเป็นว่าเฮ้ยเหมือนไม่ได้ตั้งใจขายรุ่น RS แล้วหรือเปล่านะเพราะว่าแทบไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะก็ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นพวก ไฟหน้า Adaptive นะครับมี Cornering Light นะครับมีไฟ Ambient Light มีของแบบกระจุกกระจิกในเมื่อสิ่งที่เพิ่มมาจริงๆก็คือ Blind Spot กับตัวแจ้งเตือนขณะถอยหลังแค่นั้นนะครับแล้วก็ปรับ ดีไซน์ภายนอกให้มันแบบใกล้เคียงกันหมดเลยช่วงล่างก็เหมือนกันหมดทุกรุ่นขุมพลังก็เหมือนกันหมดไม่ได้การปรับเซตปรับจูนอะไรที่แตกต่างกันเลยนะครับ ในที่นี้ก็อาจจะซื้อเกรด E ก็ได้ถ้าคุณอยากได้ซีดานคันใหญ่ขับสบายมีความประหยัดนะครับหรือถ้าขยับขึ้นมาเป็น EL ก็จะได้เซ็นเซอร์หน้าหลังได้กล้องรอบคันเพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าเป็นออปชันที่จำเป็นนะครับเพิ่มตังก็ส่วนต่าง E ไป EL ก็ประมาณ 120,000 บาท นะครับก็จะต่างกันแค่นี้แต่ถ้าคุณขยับมา RS เลยต้องเพิ่มอีก 130,000 บาทนะครับก็จะได้ชุดแต่งสีดำรอบคันตามสไตล์ RS นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะก็มีพวกออปชันเสริมที่ advance ขึ้นมา แต่ว่า feeling การขับไม่ต่าง แล้วถามว่าจุดเด่นของ Honda Accord จริงๆเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอัตราเร่ง Accord เนี่ยมีแรงบิดที่สูงนะครับ แล้วก็ความ sensitive ของคันเร่งเนี่ย จะ ค่อนข้าง sensitive กว่า Toyota Camry นะครับ การเหยียบคันเร่งกระทืบคันเร่งแบบ kick down 100%เนี่ย Accord จะตืดกว่านะถ้าเทียบกับ Camry จะมีความแบบ smooth ขึ้นแบบสุขุมมากกว่า อันเนี้ย character จะแตกต่างกัน แต่ถามว่าในเรื่องของระบบช่วงล่าง ถ้าเอาแบบนุ่มนั่งสบายแบบนวลๆเลยเนี่ย Camry เนี่ย จะนวลกว่า แต่ว่า Accord จะมีความ firm จะ ให้ feel คล้ายๆ ใกล้เคียงกับความเป็นรถยุโรปพอสมควรเหมือนกันนะ จะแน่นๆ firm firm นิดนึง แต่ว่าจังหวะขับด้วยความเร็วต่ำแล้วก็ขึ้นตัวหน่อแรงต่างเนี่ยจะซับ แรงกระแทกมากกว่าตัว Camry นะครับ จะแตกต่างกันนิดหน่อย character ของรถ 2 คันนี้นะ ก็อาจจะใกล้เคียงกับที่พี่เคนแกพูดในไลฟ์สดนะ ถ้าคุณเป็นคนชอบขับรถด้วยตัวเองนะครับ feel ของ Honda Accord e:HEV เนี่ยอาจจะถูกจริตคุณมากกว่า แต่ถ้าคุณเป็นผู้บริหารมีคนขับรถเน้นนั่ง ตอนหลังของ Camry อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จอกลางเขาก็มีเปิดม่านเบาะปรับเอนนู่นนี่นั่น ลูกเล่นฟีเจอร์การนั่งตอนหลังเนี่ย แล้วก็ feeling ของช่วงล่างที่นุ่มนวลกว่าเนี่ย การนั่งตอนหลัง Camry อาจจะสบายกว่านะ ถ้าคุณเป็นคนมีคนขับรถคุณก็ อาจจะไปเลือก Toyota Camry ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยากให้มาลองนะครับ ในเรื่องของความประหยัดอันเนี้ยสองรุ่นนี้ไม่หนีกัน feeling การขับต่างกันช่วงล่างต่างกัน แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์ออปชัน Accord เนี่ยไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มนะครับ ถ้าพูดถึงออปชันภายในเนี่ยก็ยังให้มาครบครันเหมือนเดิมนะ มี Head Up Display นะครับ หน้าจอมี Google Built-in ใส่มาให้ครบหมดแล้วนะครับ ตัว RS มีแป้น Deceleration นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการหน่วงของ กำลังมอเตอร์นะ กลับไป regen ไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็มีปุ่มที่เป็นปุ่ม Experience นะครับ ตรงเนี้ยสามารถตั้งได้ 8 โหมด อันนี้ก็อยู่ที่คุณนะ แต่เนี้ยเรามาทดสอบ เราไม่มีเวลาที่จะมาตั้งค่าว่าเอ้ยโหมดต่างๆ เราจะใช้อะไรอะไรยังไง แต่อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ตั้งแต่เปิดตัวโฉม Gen 11 มาเนี่ย Accord เขาก็ใส่มาให้เลย ก็ต้องบอกว่าก็เป็นการปรับนะครับที่มันล้ำหน้าทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะก็เป็นการก้าวกระโดดนะจาก Gen 10 มา Gen 11 ก็ใส่มาให้เยอะพอสมควร เพราะปรับ Minorchange ครั้งนี้ก็เลยดูเหมือนว่าอาจจะ เพิ่มเติมหรือว่าปรับน้อยไปหน่อยนะ พูดให้เข้าใจง่ายๆการ Minorchange 2025 ครั้งนี้นะครับ ก็เหมือนกับ ปรับราคาถูกลงแต่เพิ่ม Blind Spot มาให้กับเพิ่มแจ้งเตือนการชนด้านหลังมาให้แต่ราคาถูกลงเท่านั้นเลย ส่วนการแต่งหน้าทาปากเนี่ยอันนี้คือปรับมาให้กันโดนด่าเฉยกลัวแบบเอ้ยมึงไม่ปรับอะไรเลยแล้วบอก Minorchange ก็ปรับนิดนึงนะครับแล้วก็ทำให้ทุกรุ่นย่อยเนี่ยหน้าตาใกล้เคียงกันเลยต่างกันก็แค่ล้อแล้วก็ออปชันต่างๆนะก็ตามราคานะครับไหวแค่ไหนอยากได้ออปชันไหนก็ กระเถิบไปซื้อรุ่นนั้นเท่านั้นเองนะครับ feeling การขับเหมือนกันประหยัดน้ำมันเหมือนกันทุกเกรดทุกรุ่นย่อย นะครับก็โดยภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Honda Accord e:HEV 2025 เปลี่ยนไม่มากแต่ว่าเพิ่มมาให้แล้วกับสิ่งที่ทุกคนบ่นแล้วก็อยากได้ไม่ต้องรออีกต่อไปนะครับการทำงานของ Blind Spot กันเนี่ยก็จะมีกระพริบกระพริบนะครับถ้าผมเปิดไฟเลี้ยว นะจะมีเสียงเตือนนะเพราะว่ามันอยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยเปิดไฟเลี้ยว นะครับก็จะมีเตือนแบบนี้นะครับส่วน Honda Sensing ทั้ง 6 รายการของเดิมก็ไม่ได้มีการตัดออกนะเตือนกันชนด้านหน้าช่วยเบรกนะครับ Lane Keep Lane Departure Warning Auto High Beam นะครับเตือนรถข้างหน้าออกตัว Adaptive Cruise Control with Low Speed ก็อยู่ครบ 6 ฟังก์ชันเหมือนเดิม เพิ่ม Blind Spot กับเตือนการชนด้านหลังมาให้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนขออภัยที่เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับป่วยนะครับแต่ก็อยากมารีวิวรถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับก็สำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ